รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้ธรรมนำชีวิต รายการที่จะนำคุณผู้ชมไปเรียนรู้หลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาเพื่อนำพาชีวิตไปสู่ความง่ายงามนะครับ รายการนี้อำนวยการผลิตโดยสำนักงานพระสอนศีลธรรมของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยหรือมมร.ครับ มี2ช่วงของรายการครับช่วงแรกมมร.คู่ไทย และช่วงที่2ช่วงธรรมนำชีวิตครับ ในช่วงนี้มาติดตามในช่วงมมร.คู่ไทยครับ
ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ขอเจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ธรรมนำชีวิตในช่วงมมร.คู่ไทย ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะได้น้อมนำหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนามาเป็นธรรมบรรณาการ เป็นของฝากให้กับท่านญาติโยมสาธุชนได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันเป็นหลักคิดเป็นหลักใจ วันนี้ได้รับความเมตตาเป็นอย่างสูงนะจากผู้บริหารของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยท่านดำรงตำแหน่งคณบดีคณะสังคมศาสตร์วันนี้ท่านพร้อมอยู่ตรงนี้แล้วขอเชิญทุกท่านได้น้อมนมัสการไปพร้อมๆกันนะฮะท่านพระอาจารย์พระมหาอรุณ ปญฺญารุโณถวายความเคารพครับพระอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ผมให้พระอาจารย์ได้ทักทายท่านญาติโยมสาธุชน
ก็เจริญพรท่านญาติโยมที่รับ ชมรับฟังนะมมร.คู่ไทยนะครับรู้ธรรมนำชีวิตของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยในวันนี้ก็ เป็นเรื่องที่เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็เป็นมงคลแต่เช้าๆที่ญาติโยมทั้งหลายได้มาสัมผัสสัมพันธ์กันโดยเฉพาะการได้เห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นได้มาฟังในสิ่งที่เราไม่เคยฟังได้มาสัมผัสสัมพันธ์ในสิ่งที่เราไม่เคยได้รู้จักมาก่อนสิ่งเหล่านี้ก็เราเรียกว่ามันเป็นบุญกุศลของกันและกันอย่างหนึ่งครับ
ครับผมวันนี้ เรามาสร้างความสุข
ครับ
นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นความสุขทางกายนะฮะแต่ว่าเป็นความสุขทางจิตใจ
ครับ ครับ
ในท่ามกลางสภาพสังคมที่เต็มไปด้วยปัญหา
ครับ ครับ
รุมเร้า
ใช่ครับ
ทั้งปัญหาด้านสังคม
ครับ
นะปัญหาด้านสุขภาพ
ครับ
ปัญหาด้านเศรษฐกิจ หรือว่าอื่นๆอีกที่ญาติโยมอาจจะประสบปัญหาอยู่
ครับ
โยมก็แน่นอนครับสัตว์ทุกชนิดบนโลกย่อมรักสุขเกลียดทุกข์และทุกคนก็อยากจะแสวงหาความสุข
ครับ ใช่ครับ
วันนี้ก็เลยขอเมตตาท่านพระอาจารย์ว่าชี้ทางสว่างไปหาความสุขให้ญาติโยมหน่อยครับ
ก็ในส่วนที่เป็นความสุขความทุกข์เนี่ยต้องอธิบายว่าสุขทุกข์เนี่ยนะมีความหมายหรือมีนิยามหรือมีสิ่งที่เราให้คำจำกัดความสุขทุกข์ สุขใครทุกข์อะไรนะสุขคืออะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะ สุขคือสิ่งที่เราทนได้
ครับ
นะถ้าเราทนได้นะโรคภัยไข้เจ็บเราทนได้นะ ไฟน้ำไม่ไหลไฟดับเราทนได้นะความลำบากกายลำบากใจเนี่ยเราสามารถทนได้ข่มได้เนี่ยนี่คือสุขแต่ถ้าเราทนไม่ได้คือทุกข์นะอันนี้คือสิ่งที่เป็น
หลักการครับผม
หลักการพื้นฐานทั่วๆไป นั้นในความสุขหรือความทุกข์เรามนุษย์เราเนี่ยอยู่ที่ว่าการบริหารการจัดการของแต่ละท่านด้วยเขาจะมีหลักการหรือจะมีสิ่งที่เราเรียกว่าหลักยึดอะไรเป็นที่ตั้งนะบางคนตอนเช้าๆไหว้พระสวดมนต์นะบางคนก็ถามว่าทำไมมาไหว้พระสวดมนต์มาบึมบัมบึมบัมเขาได้อะไรเป็นต้นนะสิ่งที่เขาได้เนี่ยเราก็จะพบว่าหนึ่งเขามีจิตใจที่อิ่มเอิบเขามีจิตใจที่มีความหวังและมีพลังเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของผู้คนเหล่านั้นแล้วดังนั้นความสุขและความทุกข์เนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะใช้ชีวิตให้เป็นและเห็นคุณค่าของการมีลมหายใจอย่างไรมาอยู่ที่แต่ละคนนะอยู่ที่ตรงนี้ในลักษณะของแต่ละคนหรือปัจเจกเป็นต้นครับ
ครับผม ครับผมอันนี้เราพูดถึงความสุข
ครับ
ระหว่างเป็นปัจเจกเป็นความสุขของแต่ละบุคคลแต่ละบุคคลที่จะแสวงหาให้ตนเองแต่ถ้าเราพูดถึงความสุขทางสังคมบางทีก็อาจจะใช้ว่าสุขภาวะทางสังคม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
โดยรวมของสังคมเราจะทำอย่างไรให้สังคมเราเป็นสังคมที่อุดมไปด้วยความสุขผมเห็นบางประเทศเขาไม่ได้วัด GDP ใช่ไหมฮะเขาวัดเป็น
ครับครับ
HGP อะไรแบบนี้ไปฮะอย่างภูฏานหรืออะไรนะฮะวัดมวลรวมความสุขแบบนี้นะฮะ
แล้วครับครับ ภูฐาน ครับครับครับ
เราจะสร้างความสุขในสังคมแบบนี้รวมๆกันได้ยังไงครับ
ในความเป็นสุขภาวะทางสังคมนะถ้าเราเน้นถึง3ประการด้วยกันที่เราบอกว่าร่างกาย จิตใจสังคมอารมณ์เนี่ยเราก็จะว่าปัญญาอีกก็ได้นะแต่ละสังคมเนี่ยก็จะถูกการบ่มเพาะการเลี้ยงดูเนี่ยของแต่ละสังคมที่แตกต่างกันไป ผมเชื่อว่าใน สังคมไทยเราเนี่ยเป็นสังคมพระพุทธศาสนาเป็นสังคมที่เราถูกหล่อหลอมมาด้วยการเลี้ยงดูแบบคนไทย ความมีน้ำใจ ความโอบอ้อมอารี ความมีเมตตาต่อกัน หรือจิตอาสาหรือจิตสาธารณะเนี่ยที่คนไทยมีต่อกัน บ้านใกล้เรือนเคียงก็ตาม
อืม
หรือในสิ่งที่เราบอกว่าเป็นมนุษย์ที่เรานั้นต่างเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันสิ่งเหล่านี้เรามองว่ามันเป็นความสุข
อืม ครับ
ผมมองว่าความสุขไม่ต้องยิ่งใหญ่ไพศาลมากมายนะครับ อย่างเช่นว่าบางคนอาจจะรอว่ามีเงินล้านแล้วมีความสุข บางคนอาจจะรอให้บ้านเป็นคฤหาสน์แล้วมีความสุข บางคนอาจจะรอให้มียศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยซะใหญ่โตแล้วก็มีความสุข แต่ผมเชื่อว่าในการที่เราได้ทำบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ต่อคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นว่าเราทำให้คนอื่นกินอิ่มนอนอุ่น เราทำให้คนอื่นเขามีเสียงหัวเราะได้ ทำให้คนอื่นเขามีความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยได้ เล็กๆน้อยๆเหล่านี้คือความสุขของเขา และความสุขของเขาเหล่านั้นก็จะนำมาสู่ความสุขที่เป็นเราด้วย ฉะนั้นในชีวิตประจำวันเนี่ยถ้าทุกคนเนี่ยนึกถึงคนอื่นนะแล้วก็พยายามที่จะสร้างสิ่งที่ดีงามให้กับผู้อื่นได้ แล้วก็บริการสังคม บริการบุคคลที่เรารักและรักเรา สิ่งที่เราได้บริการให้เขาเหล่านั้นมีความสุขแล้วความสุขเหล่านั้นจะมาอบอุ้มเรานะครับนี่คือหลักการทั่วๆไป
อืม ครับ ถ้าพูดแบบนี้จะไม่ทราบถูกหรือเปล่านะพระอาจารย์ครับว่า
ครับ
เวลาเราสร้างความสุขให้ตัวเองได้แล้วเนี่ยเราลองหยิบยื่นความสุขที่เรามีตรงนั้นไปแบ่งปันให้กับ
ครับ ใช่ครับ
ผู้อื่นในยามที่เขาประสบกับความไม่พึงพอใจไม่อย่างที่เราเห็นในสังคมไทยมาโดยตลอด
ใช่ครับ
น้ำท่วมใช่ไหมฮะภัยแล้งภัยหนาว
ครับ ครับ
หรือว่าภัยความไม่สงบในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือภัยอื่นๆก็เถอะนะฮะที่เกิดขึ้นวาตภัยอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ครับครับ
เราก็จะเห็นว่า พื้นที่ที่ไม่ประสบภัยหรือพื้นที่ประสบภัยแต่มีกำลังเราก็จะแชร์กัน
ใช่ครับ
เราแบ่งปันกัน
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสุขภาวะทางสังคมได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 ในช่วงนี้
ครับ
2-3 ปีที่ผ่านมาเราก็
ครับ
เห็นถึงการช่วยเหลือกันแม้แต่ในมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยของเรา
ใช่ครับ ครับ
เราก็มีโครงการมาโดยตลอดนะโดยพระเมตตาของ
ใช่ครับ สมเด็จ
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกองค์นายกสภามหาวิทยาลัย
อืมครับ
ท่านก็มีพระดำรินะให้จัดตั้งเป็นศูนย์ช่วยเหลือบ้างนะเป็นข้าวของเป็นอาหารเป็น
ใช่ครับ อืม ครับ
เครื่องมือแพทย์เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสังคมที่ให้เกิดสุขภาวะได้ไหมครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ ใช่ครับ เป็นส่วนหนึ่งของสุขภาวะทางสังคม เป็นการสร้างในเรื่องของร่างกายจิตใจแล้วก็สังคม คือส่วนของสังคมเนี่ยและร่างกายเนี่ยเราเข้าใจนะต้องการให้ผู้คนนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงนะมีสุขภาพที่สมบูรณ์ในเรื่องของจิตใจเนี่ยเป็นจิตใจที่ ที่มีความเข้มแข็งเป็นจิตใจที่พร้อมที่จะเผชิญนะกับสิ่งที่เป็นปัญหาเผชิญกับสิ่งที่เป็นอุปสรรคชีวิตในส่วนของสังคมเนี่ยเราเข้าใจว่าในส่วนของวัดในส่วนของชุมชนในส่วนของโรงเรียนเนี่ยการมีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน คือมนุษย์เราเนี่ยเราไม่สามารถจะอยู่คนเดียวในโลกได้ใช่ไหมการที่พระดำริของสมเด็จพระสังฆราชในองค์นายกสภาของเราก็เช่นกันท่านมองว่าการบรรเทาสาธารณภัยหรือการบำบัดทุกข์เนี่ยของชุมชนหรือสังคมนั่นคือส่วนหนึ่งที่ คณะสงฆ์จะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในส่วนนี้เมื่อ ชุมชนสังคมเนี่ยเขา กายใจสังคมเขาดีก็แน่นอนว่าคณะสงฆ์เราก็ต้องได้รับอานิสงส์ส่วนนี้ไปด้วยนั้นพระดำริตรงนี้ก็จะเป็นนโยบายของท่านที่ต้องการที่จะเห็นคณะสงฆ์เข้าไปมีส่วนร่วมทางสังคมหรือว่าสุขภาวะทางสังคมเพื่อให้สังคมนั้นดีขึ้นครับ
ผมวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณมากครับผม ท่านสาธุชนวันนี้พูดเรื่องสำคัญนะฮะเรื่องจะยังสังคมให้อุดมไปด้วยสุขภาวะหรือเรียกว่าสุขภาวะทางสังคมและที่สำคัญท่านพระอาจารย์ได้เติมต่อไปให้เกิดความยั่งยืนด้วยนะฮะก็ขอฝากสิ่งเหล่านี้ไว้กับท่านทั้งหลายด้วยเราหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่งขับเคลื่อนไม่ได้นะฮะเราต้องขับเคลื่อนไปด้วยกันร่วมด้วยช่วยกันวันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะขอความสุขความสวัสดีความเจริญในพระธรรมคำสอน ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
เจริญพร
มหามกุฏ มุ่งมั่นพัฒนา ก้าวหน้าไม่
มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นสถาบันการศึกษาของสงฆ์แห่งแรกของประเทศไทยดำเนินการภายใต้ปรัชญาที่ว่าความเป็นเลิศทางวิชาการตามแนวพระพุทธศาสนาปัจจุบันตั้งอยู่ที่ตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเปิดสอนระดับอุดมศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกเปิดรับสมัครทั้งพระภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไปแบ่งออกเป็น4คณะวิชาคือคณะศาสนาและปรัชญาคณะมนุษยศาสตร์คณะสังคมศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์และบัณฑิตวิทยาลัยโดยมีทั่วประเทศ7วิทยาเขต3วิทยาลัยดังนี้วิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐมวิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่นวิทยาเขตล้านนาจังหวัดเชียงใหม่วิทยาเขตศรีธรรมาโศกราชจังหวัดนครศรีธรรมราชวิทยาเขตร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดวิทยาเขตศรีล้านช้างจังหวัดเลยมหาประชาบดีเถรีวิทยาลัยจังหวัดนครราชสีมาสำหรับการศึกษาของสตรีและแม่ชีโดยเฉพาะวิทยาลัยศาสนศาสตร์ยโสธรจังหวัดยโสธรวิทยาลัยศาสนศาสตร์เฉลิมพระเกียรติกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์
เรามหามกุฏไม่หยุดนิ มุ่งมั่น
และนี่คือช่วงมมรคู่ไทยนะครับมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานมีเรื่องราวต่างๆมากมายมาเล่าสู่กันฟังให้คุณผู้ชมได้รับความรู้ได้ประสบการณ์มากมายนะครับ ในช่วงต่อไปช่วงธรรมนำชีวิตวันนี้จะได้ศึกษาแนวทางในการน้อมนำธรรมมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างไรติดตามได้ในช่วงธรรมนำชีวิตครับ
สังคมได้เยาวชนที่ดีนะครับออกไปข้างนอกไปพัฒนาสังคมไปพัฒนาประเทศเด็กบางคนเนี่ยครับไม่มีพ่อแม่ไม่มีญาติพี่น้องก็พระอาจารย์ก็รับมาอุปการะเลี้ยงดู ชีวิตพระอาจารย์ก่อนที่จะเข้ามาอุปสมบท ที่วัดนครชื่นชุ่มเนี่ย ก่อนจะเข้ามาที่ทำงานอยู่ปั๊มน้ำมัน นะครับทำงานอยู่ปั๊มน้ำมันได้ประมาณ1 ปี 1 ปีแล้วด้วย โยมแม่เป็นคนนครปฐม แต่อาตมาเนี่ยไปเกิดที่สมุทรปราการ โยมแม่ก็เลยบอกว่าอยากจะให้บวชเพราะโยมแม่ก็อายุ60กว่าแล้วอยากให้บวชก็เลยตัดสินใจลางาน7วัน เพื่อที่จะมาจัดงานบวชที่วัดนครชื่นชุ่มเนี้ย ลางานไว้7วันกะตั้งใจจริงๆจะบวช7วัน พอครบ7วันดูฤกษ์สึกเรียบร้อยโยมแม่บอกว่า อีกสักหน่อยได้ไหมอีกสัก15วันให้คุณแม่หน่อยให้โยมแม่หน่อย อาตมาบอกอ้าวได้ก็อีก15วัน พอครบวาระ15วันอีก2วันจะเข้าพรรษา โยมแม่บอกขอ1พรรษา อาตมาก็ยินดีก็ไปลาออกจากที่ทำงานปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
จากพนักงานปั๊มน้ำมันหาเช้ากินค่ำเพื่อเลี้ยงชีพชีวิตเปลี่ยนแปลงที่ได้เข้ามาอยู่ในบวรพระพุทธศาสนาได้ศึกษาได้เล่าเรียนทั้งทางโลกและทางธรรมทำให้พบหนทางสว่างในชีวิตปัจจุบันพระธรรมวัฒน์กตกิจโจเป็นพระสอนศีลธรรมมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวัดนครชื่นชุ่มตำบลกระทุ่มล้มอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
การที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเนี่ย ด้วยคำว่าพระใหม่เนี่ยจะไม่รู้ในเรื่องราวต่างๆก็คือได้แต่ปฏิบัติตามนวโกวาทคือหน้าที่ของพระใหม่ แต่พระอาจารย์ที่เป็นรักษาการแทนเจ้าวาดในปัจจุบันเนี่ย ท่านให้เข้าไปสอน ท่านให้เข้าไปสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาซึ่งณตอนนั้นเนี่ยวุฒิการศึกษาของเราแค่ชั้นม.3 พอไปสอนมัธยมมันก็เป็นการที่เราเนี่ยมีวุฒิเท่าเทียมกันภูมิความรู้เราได้ไม่เยอะ แต่ เราใช้ความสามารถของเรา ในการสอน ทำให้เรามีแรงผลักดันเพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าครับเพื่อที่จะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆก่อนหน้านี้ครับก่อนที่จะได้รู้จักโครงการครูสอนพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนนะครับ พระอาจารย์สอนมาตั้งแต่ปี 48 สอนมาได้ประมาณ 5-6 ปี แล้วมี สาธมิกท่านหนึ่งท่านบอกว่าอุ้ยสอนเก่งขนาดนี้ ทำไมไม่ไปสมัครครูสอนศีลธรรม ก็ได้แนวทางแล้วก็ได้พระอาจารย์ท่านนั้นที่อยู่นครชัยศรีเนี่ย เป็นคน พาไปสมัครแล้วก็ได้มีการอบรมได้มีการ พัฒนาศักยภาพในการสอนของครูพระสอนศีลธรรมที่มมรเนี่ยจัดการให้ตลอดแล้วก็จนมาถึงปัจจุบัน
ตลอดระยะเวลาเป็นเวลานานกว่า 10 ปีที่ได้ทำหน้าที่การเป็นพระสอนศีลธรรมเกิดความภาคภูมิใจเกิดความสุขในชีวิตที่ได้ทำและได้มายืนอยู่ตรงจุดนี้ปัจจุบันพระธรรมวัฒน์กตกิจโจสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านกระทุ่มล้มตำบลกระทุ่มล้มอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
การสอนครั้งแรกรู้สึกประหม่าแล้วก็กลัว ว่าสิ่งที่เราถ่ายทอดออกไปเนี่ย มันจะไม่ดีพอ เราเลยรวบรวมความกล้าแล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์ ในการทำงานที่ผ่านมาแล้วก็ สรุปด้วยข้อคิดและหลักธรรมต่างๆเพื่อให้นักเรียนในระดับชั้นมัธยมเนี่ยรู้ว่า สิ่งที่เราผ่านมาเนี่ย มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ นักเรียนเนี่ยจะต้องใช้เป็นบทเรียนแล้วก็ใช้ในการพัฒนาเพื่อที่จะก้าวออกไปสู่ในระดับชั้นอุดมศึกษาในระดับชั้นอาชีวศึกษาเนี่ยให้นักเรียนได้รู้ว่าสิ่งที่พระอาจารย์ผ่านมาเนี่ย มันมีความหมายและให้นักเรียนนำไปปฏิบัติหลังสอนนักเรียนเสร็จแล้วนะครับ พระอาจารย์ก็จะทำการบ้านในเรื่องของการสอนต่อคาบหน้า ก็จะมีการทบทวนสิ่งที่เรียนไปแล้วสิ่งที่สอนไปแล้วแล้วก็บทใหม่ที่เราจะต้องนำไปสอนนักเรียนก็จะมีการเตรียมตัวในเรื่องของใบงานในเรื่องของสื่อการสอนต่างๆเตรียมความพร้อมให้พร้อมก่อนที่เราจะไปสอนบรรยากาศในห้องเรียนค่อนข้างที่จะสนุกครับเพราะว่าในตัวของพระอาจารย์เองเนี่ย ด้วยรูปร่างด้วยหน้าตาแล้วต้องบอกว่าเป็นคนที่ดุ ระดับชั้นมัธยมนี่ก็จะรู้จักในนามของพระอาจารย์จอร์จเนี่ยคือจะกลัว นะครับแต่ก็เด็กทุกคนก็จะคุ้นเคยแล้วก็สนุกเวลาพูดอะไรเขาก็จะฟัง เป็นธรรมดาของวัยรุ่นนะครับ ย่อมมีการเปลี่ยนแปลง ดื้อบ้างซนบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ในห้องเรียนเนี่ยเวลาเราสอนเขาก็จะตั้งใจฟังแล้วก็ทำตามที่เราบอก ส่วนน้อยครับมีส่วนน้อยสัก 1% ที่ว่า ไม่รับฟังไม่สนใจมีสัก 1% แต่ก็ ยอมทำตามตลอดในเรื่องของกิจกรรม เทคนิคเราต้องเข้าใจนักเรียน เราต้องเปิดใจของเรานักเรียนก็ต้องเปิดกว้างในตัวของนักเรียนแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กัน ในตัวของพระอาจารย์เนี่ย จะสนิทกับเด็กผู้ชาย ทั้งสายชั้นมัธยม ก็จะมี แลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็ คุยกันตลอดเวลาแม้กระทั่งอยู่ที่บ้านเวลามีปัญหาเด็กเรียนก็จะโทรมาปรึกษาหรือมาคุยไลน์กันว่ามีปัญหาแบบนี้และเราก็ช่วยเหลือเมื่อช่วยเหลือแล้วเนี่ยเขาก็จะไว้วางใจเราแล้วก็สามารถปฏิบัติหน้าที่ในการเรียนของเขาได้เต็มที่ สื่อการสอนเนี่ยครับตอนนี้โรงเรียนที่อาตมาได้เข้าไปสอนเนี่ยก็จะมีสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในเรื่องของ โทรทัศน์ติดตามห้องต่างๆเราก็จะใช้เพียงแค่โน้ตบุ๊กหรือแท็บเล็ตเนี่ยในการเชื่อมแล้วก็ให้ดูวิดีทัศน์บ้างให้ดูวิดีโอบ้างให้ดูนิทานบ้างหรือให้ดู ข่าวสารในเรื่องของข่าวสารต่างๆเพื่อให้มาเป็นข้อคิด ในการดำเนินชีวิตเนี่ยครับ พัฒนาค่อนข้างที่จะมาก พัฒนาในเรื่องของศักยภาพในการเป็นครูสอนได้เต็มที่นะครับตลอดระยะเวลา 16 ปีที่ยืนอยู่ตรงบนพื้นฐานของครูสอนศีลธรรม ได้พัฒนาความรู้ ต่อยอดไปหลายๆที่ นะครับในเรื่องของชุมชนในเรื่องขององค์กรต่างๆเนี่ยก็จะมาให้พระอาจารย์เนี่ยไปบรรยายธรรมไปแสดงธรรมไปช่วยเหลือชุมชน ในสถานการณ์ณปัจจุบันโควิด ในการเรียนการสอนพระอาจารย์ได้มีเขาเรียกว่า ปรับการเรียนการสอนในเรื่องของการเรียนออนไลน์ ทางโรงเรียนก็ได้มอบหมายให้สอน วิชาพระพุทธศาสนาแล้วก็พ่วงไปด้วยในวิชาของหน้าที่พลเมือง สอนในช่วงสถานการณ์โควิด มีการให้นั่งสมาธิอยู่ที่บ้านมีการสอนออนไลน์อาทิตย์หนึ่งนะครับจะเจอกันทุกวันพระ จะทุกวันพระเราก็จะมีให้นักเรียนเนี่ยนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านให้ทำกิจกรรมอยู่ที่บ้านถ่ายรูปส่งมาทางไลน์มั่ง ทำวิดีโอส่งมาบ้างเป็นการเรียนออนไลน์ที่สนุกสนานอย่างเงี้ยครับจะได้ไม่เครียดสำหรับนักเรียนอะไรครับ ผมได้ความสุขนะพระอาจารย์ได้ความสุข ความสุขในการสอนหนังสือความสุขในการช่วยเหลือเด็กๆที่มีปัญหา ความสุขที่ได้สอนหนังสือแล้วเห็นเด็กๆมีความสุข ถ้าพูดถึงเรื่องค่านิยพัฒน์เนี่ย พระอาจารย์ไม่ได้คำนึงถึงตรงนี้เพราะว่าพอได้มาแล้วเนี่ย เราเสพมากกว่านิยพัฒน์อีกเพราะว่าสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่เด็กเรียนดีรางวัล ทุนการศึกษาเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นพลังมันเป็นพลังให้เราก้าวไป มันมีพลังเพราะว่าตรงค่านิยพัฒน์เนี่ยเราไม่คำนึงถึงแต่เราคำนึงถึงว่าทุกอย่างมันต้องก้าวผ่านไป ธรรมะที่ใช้ในการดำเนินชีวิตของพระอาจารย์จะมีแค่ ความคิด ก็คือความรู้ ที่ได้จากการเรียนรู้แล้วก็สามารถพัฒนา ต่อยอดไปเรื่อยๆครับความรู้เนี่ยครับเรา มันไม่มีคำว่าจบสิ้นมันไปทางไหนก็ได้มันไปที่ไหนก็ได้มันมีความรู้หมด เราจะเดินไปทางไหนเรามองไปทางไหนมันมีความรู้เพราะฉะนั้นความรู้มันมีตลอดอยู่ที่ตัวเราเนี่ยสามารถจะเปิดโอกาสแล้วก็เรียนรู้กับมันเพื่อพัฒนาชีวิตของเราครับ
โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย มีวิสัยทัศน์คือ พัฒนาการสอนศีลธรรม เพื่อสร้างเยาวชนที่ดีแก่สังคม บน 4 พันธกิจนั้นก็คือ 1. พัฒนาพระสอนศีลธรรม ให้มีศักยภาพในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา 2. วิจัยและพัฒนาเพื่อแสวงหาองค์ความรู้และติดตามประเมินผล 3. บริการวิชาการด้านพระพุทธศาสนา ทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม เพื่อพัฒนาสังคมตามแนววิถีพุทธ 4. บริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อยกระดับโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน รับสมัครพระภิกษุทั่วประเทศเข้ามาเป็นพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน และอบรมตามหลักสูตรที่ทางโครงการกำหนดให้ได้มาตรฐาน และส่งออกไปสอนตามสถานศึกษาต่างๆ
ทรงประกาศสถาปนาในเบื้องต้น มหามกุฏราชวิทยาลัย
คุณผู้ชมครับ หลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาสามารถที่จะเป็นสิ่งชักนำหรือนำพาชีวิตไปสู่ความดีงามได้อย่างหลากหลายเหมือนอย่างในเรื่องราวที่นำมาเล่าให้ฟังในช่วงธรรมนำชีวิตนะครับจึงขอเป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจให้คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับได้น้อมนำธรรมมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตสู้กับวิกฤตต่างๆทั้งเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตโควิดวิกฤตอุทกภัยหรืออะไรต่างๆที่เป็นปัญหาในชีวิตให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการรู้ธรรมนำชีวิต ที่คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ผ่านช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอณขณะนี้นะครับ เวลาของรายการหมดลงแล้ว ผมขอ ลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ